สวัสดีครับ พอครับผมป๊อปเสียบครับมื้อนี้พามา เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ของรถYamaha R15 ครับผมนี่เขาคายออกไปเรียบร้อยเบอร์8นะครับ มีอยู่จักโตบุมาดูกัน แต่ว่าเบอร์8นะครับดึงออกมา ดึงออกมา เอาคายไปแล้วเพื่อเร็วต่อการถ่ายทำนะครับ ตัวนี้ยาวนะครับ ตัวนี้สั้นนะครับ สั้นกว่าหมู่เลย ตัวนี้ก็สั้นนะครับ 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 แล้วยาวบ่เท่ากันสั้นบ่เท่ากัน เอาออกมาแล้วเฮาทิ้งไว้นี่ ค้อน ค้อน เคาะ แน่นแท้เนาะบัดนี้บ่เคยถอด ได้ยินบ่ แป๊บหนึ่งครับผม ขออนุญาตย่างผ่าน เฮ้ย สักครู่ครับผม นี่อย่างนั้นหมากัดกันบ่ โทษทีขอแห้งผม นี่นะครับ ออกมาก็จะเป็นฝาแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ 4ตัวนี่เบอร์10นะครับ ถอดได้เลยนะครับ แต่ว่า โอ้คานมันหลอกบ่คัน เพราะว่าเวลากำคานี่บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยนะครับ อาการแบบรถคาดหายนะครับผม เดี๋ยวลองมันก่อน นะครับ ยิง4ตัวนี่ออกเบอร์10นี่น้ำมันเครื่องแห้งมากบ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้สนิม โอ้คือเป็นเส้นวะ นะ สปริงเป็นสนิมบ่วะนี่ครับ โอ้โหเห็นบ่นี่ครับ
เป็นก้อนเลย
มันก็เป็นแบบนี้วะ มาถอดมันจากโต เป็นคราบว่ะ จะเขาฉีดสนิมบ่นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดอ่ะ เป็นทุกตัวเลยนะครับผม เบอร์ 14 ตัวนะครับ ถอดให้มัน โอ้โห นี่ เห็นปะ ชัดไหม คือเป็นจั่งซี้วะ คือเป็นจั่งซี้ นี่นะครับ ถอดมาแล้ว โอ้โห มันใหม่เลยนะ คาดเหมิด คาดเหมิดบ่ คาดก็พอได้นะ คาดล็อก แผ่นเหล็กครับผม นี่เห็นบ่ ติดกันเลยนี่ ใหม่ครับ แผ่นคาดใหม่ นี่เห็นบ่ ได้เหรอ ตะกี้นี่มันล็อกครับนี่ นี่ เกิดจากนี่มันล็อก น้ำมันเครื่องแห้งแล้วเกิดเป็นสนิมนะครับ นี่ เห็นไหม ได้แล้วเนี่ย เมื่อกี้ขาด มันล็อก พอดีลิ้นแข็ง นี่นะครับ นี่ครับ ไหม้คากันเลยครับผม คาดไหม้ นี่สาเหตุที่บ่มีคาดนะครับ เข้าเกียร์ ตึก ตึก ดับนะครับ เหมือนรถบ่มีคาดนี่นะครับ เห็นกันจ๋าๆเลย มางให้มัน โอ้โห นี่ ออกไม่ได้เลยนะ ออกไม่ได้เลยนะ นี่ พอเอาใส่ตัวนี้เข้าไปดูก่อนแล้วลองดู ลองดูนะครับ ลองให้เบิ่งกันจ๋าๆเลย นี่ เห็นบ่ หมุนบ่ได้เลย คาดล็อก คาดใหม่นะครับ พอถอดตัวนี้ออกปั๊บ เห็นบ่ มือกล้องพยักหน้าเนี่ย ถ่ายชัดๆ มานั่งตรงนี้สิ เธอเห็นไหม มือกล้องของเราขยับมาดูใกล้ๆเลยนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งเราเฮ็ดให้คาดใหม่นะครับ นี่ หมุนอันนี้มันจะเวลาเข้าเกียร์เฮากำคาด เตะเกียร์แต่ว่ารถดับนะครับ นี่สาเหตุมัน เดี๋ยวเราใส่เบิ่งอีก อันนี้หมุนได้นะครับ นี่หมุนได้ มันใส่นี่กันเข้าไป เห็นบ่ หมุนบ่ได้เลย ตาย เขาเอิ้นว่าไหม้นะครับ แผ่นคลัตช์ไหม้ น้ำมันเครื่องแห้ง นี่ เห็นไหม มีคราบเป็นสนิมนี่ แล้วก็แกะไม่ออก นี่ดู นี่เห็นบ่ พัง นี่ครับ สาเหตุรถบ่มีคลัตช์นะครับผม เฮาก็ถอดออกมาเลย นี่ใหม่ค่ากัน โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างอะไหล่ทำความสะอาด เดี๋ยวตัดภาพมาตอนเฮาประกอบคลัตช์ชุดใหม่เข้าไปเลยนะครับผม ตัดภาพไปเลยนะครับ มาครับผม ที่เฮาประกอบแผ่นคลัตช์ครับผม แผ่นใหม่นะครับผม ใส่น้ำมันครับผม นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็แผ่นเหล็กนะครับผม ใส่เข้าไปจั่งซี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆ จั่งซี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เฮ็ดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเฮาประกอบชุดไอ้นี่คลัตช์พร้อมที่ขันน็อตเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เฮ็ดเหมือนกันนี่ครับ บับ นี่นะครับ แผ่นสุดท้ายตัดภาพมาเลย จะได้ไวนะครับผม นี่ ตัดภาพมามันจะได้ไม่ช้า นี่ ทาน้ำมันเข้าไปครับผม เห็นบ่ หมุนได้เนี่ย มาร์กน่าจะไม่มีหรอกนะ ใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ อันนี้เขาก็ใส่สปริงนะครับผม นี่สปริงที่เขาเอาไปล้างมา ล้างได้ส่ำนี้เลยนี่ มันเป็นสนิมนะครับ รถน้ำมันเครื่องแห้งมานะครับ นี่สปริง นี่ล้างทำความสะอาดแล้ว โอ้ อนาถา เน้นประหยัดนะครับ เลยใส่สปริงเก่า แต่ว่าชุดแผ่นคลัตช์ ชุดแผ่นเหล็กนี่ของใหม่นะครับ นี่ของเก่า ของเก่าทิ้งนะครับผม นะครับ สปริง สี่ตัวนะครับ แล้วก็น็อตเบอร์ 10 นะครับ สี่ตัวนะ มีแหวนพร้อมนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับผม สี่ตัว ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขันน็อตนะครับ ตัดภาพมาตอนขันแน่นครับผม นะครับผม เรียบร้อย แน่นแล้ว ทีนี้เขาก็ฝาครอบเลยนะครับผม นี่ น็อตตัวยาว ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เบอร์ 8 นะครับผม พวกเหี้ยนที่ข้างล่าง นี่ นี่นะครับ นี่นะครับผม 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 แล้วก็ขันครับผม เดี๋ยวตัดภาพมาตอนขันสิเสร็จเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม นี่นะครับ ขันเรียบร้อยนะครับ ขันให้เรียบร้อยทุกตัวนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตัดภาพมาตอนเฮาสตาร์ทรถเทสเบิ่งเลยครับผม ว่าคลัตช์สิใส่ได้บ่นะครับผม นี่คือขันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปเลยครับผม ครับ นี่ประกอบเรียบร้อย เห็นไหม ประกอบเรียบร้อย เฮาสิเทสมัน มา ผมแจก เดี๋ยวสตาร์ทไม่ติด ครับ โอ้โห เรียบร้อย ที่มันน้ำมันดี นี่มันคาดนี่แหม โอ้โห เรียบร้อยครับผม สำหรับการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ R15 นะครับ นี่ เบิ่งเงียบๆ มันบ่มีเยอะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม